สวัสดีครับผมวัตฟอร์ดนะจาก Channel Watford Raptor และวันนี้เราอยู่กับ Ford รุ่นหนึ่งนะเป็นรุ่น Stormtrak นะฮะนี่ สีเหลืองไม่มีขายนะแบบนี้ ใครอยากได้ก็โทรมานะผม 0917618526 นะครับขายของก่อนเลย ผมเป็นที่ปรึกษาขายอยู่ที่ Ford พระนครสาขาเกษตรนวมินทร์ครับคันนี้เป็น งาน custom นะเป็นการทำสีโดยการเปลี่ยนนะสีมันจะเหมือนกับ Bumblebee นะ เดี๋ยวพาดูห้องเครื่องก่อนคันนี้เป็น Stormtrak ขับ 4 ราคา 1,399,000 บาทนะครับราคานี้ ยังไม่รวมชุดแต่งนะผมคันนี้แต่ง มีอะไรบ้างก็เปลี่ยนสีนะครับผมยก 2 นิ้ว ใส่ชุด Hamer รอบคันนะครับผมคันนี้สีแบบนี้เนี่ย ต้องบอกเลยว่านึกถึงผลไม้อะไรเอ่ยนะลองทายกันมานะครับนึกถึงผลไม้อะไรสีนี้นะมาดูกัน คันนี้เลือกที่จะทำสีนะมันจะมีการทำสี 2 แบบคือการ wrap เนี่ยใช้เวลาประมาณสัก7วันได้นะครับผมแต่ว่าการทำสีหรือพ่นสีเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ45วันนะครับผมเป็นอย่างต่ำนะนี่ ดูง่ายเลยคันนี้เป็นสีขาวนะสีขาวของ Stormtrak เนี่ยไม่ได้เพิ่มเงินนะครับผม เป็นเขาเรียกว่าเป็นสีขาว Arctic White นะครับผมก็เลย ไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มนะครับคันนี้ก็เลือกทำสีนะดูที่ฝากระโปรงเลยนะถ้าพ่นสีเนี่ยฝากระโปรงเนี่ย ต้องถูกถอดออกนะครับผม แก้มข้างถอดออกนะฮะ แล้วก็ขัด พวกแลกเกอร์มันนะให้มันด้านลงแล้วก็เราก็พ่นสีทับนะฮะก็จะเป็นงานที่ค่อนข้างใช้เวลานะครับผมส่วนด้านท้ายเนี่ยที่เป็นแบบ ลูกกระบะเนี่ยยกออกนะครับผมแล้วก็ทำใหม่นะครับผมก็ ข้อหนึ่งคือลูกค้าต้องใจถึงนะครับผมแล้วก็สองคือ ต้องเงินถึงหน่อยนะเพราะว่าอันนี้คือการแบบ เปลี่ยนสีทั้งหมดเลยแล้วก็ข้อที่3คือลูกค้าต้องแบบว่าเป็น FC Ford อะ FC Ford จริงๆคือแบบ เขาไม่ได้ซื้อไปขายนะเขาซื้อไปใช้เนาะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าคันนี้มันแต่งอะไรยังไงบ้าง ก่อนที่จะไปดูก็มาดูเครื่องยนต์ก่อนเครื่องยนต์ตัวนี้เครื่องยนต์ 2.0 Bi-Turbo นะเครื่องยนต์เดียวกับ Raptor Diesel นะครับผมเป็นเหมือนตัวท็อปเลยนะครับผมราคา 1.4 ล้านนะ Raptor อยู่ที่ 1.7 ล้านนะครับผมก็ต่างกัน ในเรื่องระบบช่วงล่างนะครับผมคันนี้เป็นช่วงล่างด้านหน้าเนี่ยเป็นปีกนกคู่นะครับผมแล้วก็ด้านหลังเป็นแหนบนะครับผมเครื่องยนต์ 2.0 Bi-Turbo ก็ถูกติดตั้งเรียบร้อยนะครับเป็นเครื่องยนต์ Panther รหัสใหม่นะครับผมคันนี้เปลี่ยนหัวฉีด จาก gen ที่แล้วก็เปลี่ยนหัวฉีดเข้าไปให้มันแบบ ฉีดน้ำมันได้แรงขึ้นนะครับผมแล้วก็ลดแรงเสียดทานภายในเครื่องยนต์โดยการ เปลี่ยนเครื่องยนต์เนี่ยเป็นอลูมิเนียมนะครับผมเป็นอลูมิเนียมแบบหล่อนะครับผมแล้วก็สายพานราวลิ้นเนี่ยเปลี่ยนนะครับผมจากโซ่ราวลิ้นเป็นสายพานราวลิ้นเพื่อลดแรงเสียดทานทั้งหมดในเนี้ย ให้มันได้กำลังสูงสุดนะแล้วเพิ่มเทอร์โบเข้าไปนะครับผมเทอร์โบเนี่ย เป็น bi-turbo นะครับผมมีเล็กกับใหญ่นะครับผมทำงานผสมร่วมกันนะครับผมเหมือนลักษณะถ้าเป็นนักวิ่งก็เหมือนวิ่งผลัดไม้กันนะครับผมไอตัวแรกเหนื่อยแล้วตัวหลังก็มาทำงานแทนอะไรกันประมาณนี้นะเป็นเหมือนวิ่งผลัดนะครับผม ตัวเกียร์เนี่ยเชื่อมต่อกับเกียร์อัตโนมัติ 10 speed เป็นเกียร์แบบ torque converter นะตัวนี้จะใช้แรงส่งจากแรงบิดนะครับจะเป็นใบพัดด้านในนะครับผม ส่งแรงบิดผ่านน้ำมันนะครับผมน้ำมันเกียร์นะครับผม ก็ทำให้ได้ความ smooth นะประหยัดนะครับผมเกียร์1ถึง10เนี่ยไม่ได้แบบ นับ1ถึง10นะมันจะกระโดดข้ามได้นะครับผม แล้วก็ตัวนี้แบตเตอรี่เป็นแบบ AGM นะครับผมเนื่องจากว่าตัว Ford รุ่นนี้มีระบบไฟฟ้าค่อนข้างเยอะนะไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control นะครับผมต่างๆนานาเนี่ยระบบถอยจอดนะครับผม แล้วก็ ระบบต่างๆนานาโคตรเยอะแบบคันนี้โคตรเยอะนะพูดไปก็เยอะนะ ก็คุ้มราคา4 ล้าน 4เนี่ยโคตรคุ้มเลยนะ ตัวไดชาร์จเนี่ยก็เลยให้ใหญ่ขึ้นมาด้วยนะครับผมเห็นไหม250 แอมป์210 แอมป์แล้วก็ตัวนี้ก็วางในตำแหน่งสูงทำให้รถเราลุยน้ำได้800มิลลิเมตร 80 เซนนั่นเองนะครับผมแบตเตอรี่ AGM มันดียังไงก็เป็นแบตเตอรี่แบบ เจลนะครับผมมีโครงกิจข้างในก็คล้ายๆว่าซอยห้องข้างในแล้วก็ เป็นลักษณะเหมือนมีใยแก้วใส่น้ำกลั่นเข้าไปนะครับผมตัวนี้โคตรหนักนะผมบอกเลยว่า โคตรหนัก วันนั้นไปลองยกดูหลังแบบ แทบปวดหลังนะครับผมเพราะว่าน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับผมแล้วก็เก็บไฟได้เยอะนะครับผม มาดูกันต่อ ตัวนี้ได้ หม้อลมเบรกแบบไฟฟ้านะครับผมเนื่องจากว่ารถคันนี้มันจะขับเองเบรกเองนะ เนื่องจากมาจาก ออปชั่น Adaptive Cruise Control นะครับผมก็จะขับเองเบรกเองนะครับสั่งมันจะไปสั่งพวกล้อต่างๆนานานะครับผม ให้ทำการเบรกนะฮะก็เลยต้องเป็น แบบนี้นะ เป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับผม ก็ตัวนี้ก็จะ ไปร่วมกับ ถอยจอดได้ด้วยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะสำหรับตัวนี้ อื่นๆก็ไม่มีอะไรตัวนี้เป็นที่เติม น้ำฝนนะครับผมก็ลูกค้าก็นานๆเติมทีนะเพราะว่าถังมันโคตรใหญ่นะครับผม ถังมันซ่อนอยู่ตรงแก้มอะแบบเบลเลอร์เลยนะฮะ วิธีปิดก็คือ ประมาณฟุตหนึ่งเราปล่อยเลยนะไม่ต้องไปกดเพราะว่า อันนี้มันน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะฟอร์ดเป็นเหล็กโคตรหนาบอกเลยว่าเหล็กโคตรหนานะฮะ อ่ะคันนี้ทำอะไรบ้างก็สกู๊ปเนี่ยก็เป็นคุมโทนเป็นดำดำด้านนะครับผมแล้วก็ ตัดสีเหลืองนะสีเหลือง Bumblebee นะฮะสีเหลือง Bumblebee ผมเรียกงี้ดีกว่านะ ก็สวยงามเลยนะครับแล้วก็ติดตัว Ranger เข้าไปนะครับปกติตัว Stormtrak เนี่ยเขาจะคุมโทนเป็นสีดำเงานะครับผมเดิมๆเขาเนี่ยจะเป็นพวกกระจังเนี่ยดำเงาหมดเลยนะครับผมแล้วก็กันชนเนี่ยดำเงาตัดขีบแดงนะฮะ อันนี้ก็ เอาออกมาเลยนะครับลอกคราบไปเลยนะฮะเปลี่ยนกระจังหน้า รุ่นใหม่นะเป็นไฟ mini light แบบใหญ่นะ ไม่ใช่ mini light เนี่ยอันนี้แบบ medium นะโคตรใหญ่เลย สวยนะพอมันใหญ่แล้วมันสวยนะ สีส้มนะฮะมีให้เลือก2สีสีส้มกับสีขาวนะฮะแล้วก็ยังคงมี AUX Lamp ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของตัว Stormtrak เนี่ยอยู่นะอันนี้ทำงานร่วมกับไฟสูง ไฟสูงเราไม่ต้องเปิดรุ่นนี้ไม่ต้องเปิดไฟสูงมันจะเปิดปิดของมันเอง ในระยะ800 เมตรเนี่ยถ้ามันไม่เห็นแสงจาก รถข้างหน้ามันเนี่ยโดยใช้กล้องที่อยู่ด้านบนเนี่ยนะครับ ถ้ามันไม่เห็นแสง800 เมตรมันเปิดเองเลยนะครับผมลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเลยมีหน้าที่ขับขับขับอย่างเดียวนะก็คือ Ford เน้นให้ลูกค้าขับขี่ด้วยความปลอดภัยนะไม่ต้องพะวงเอามือไปเปิดไปปิดไฟอะไรเงี้ยตัวนี้จัดการให้หมดนะครับผม ไฟสูงต่ำเนี่ยออโต้นะครับมีไฟส่องมุม ด้านข้างนะเลี้ยวตามพวงมาลัยนี่ก็เพิ่มแสงให้ด้วยนะฮะ รุ่นนี้มีกล้อง360ให้จากโรงงานนะครับผมนี่มีเริ่มจากกล้องด้านหน้าแล้วก็มีกล้องด้านตรงหูกระจกนะเดี๋ยวค่อยๆพาชมกันนะ ตัวกันชนหน้าเป็นแบบใหม่ตัวนี้โคตรแพงซื้อมอไซค์ได้เลยนะ นี่คันนี้เป็นรุ่น Atlas นะฮะ มีไฟแบบนี้เป็น LED แล้วก็ เวลาเป็นไฟเลี้ยวมันก็จะสไลด์แบบนี้นะฮะ ตรงนี้เป็นไฟตัดหมอกนะที่เป็นของเดิมเขานะครับผม เซ็นเซอร์ทั้ง12จุดใช้ได้ปกติเพราะว่ารถ ของเราเนี่ยส่งออก นะครับ ไปถึงออสเตรเลียนะฮะนี่มาตรฐานของการผลิตกันชนส่งออกเนี่ยก็ต้อง เวลาไปชนเนี่ย แอร์แบ็กต้องแตกนะผมถ้าไม่แตกเนี่ยขายไม่ได้นะผมในต่างประเทศนะก็คืออันเนี้ย ได้รับมาตรฐานเพราะว่า ฐานการส่งออกเราอยู่ที่ออสเตรเลียนะครับผมเซ็นเซอร์ทั้ง12จุดใช้ได้ถ้าคันไหนใช้ไม่ได้ก็จะมีตัวปิดให้นะครับผมเป็นตัว Hamer นะครับผมเป็นตัว Hamer เขาจะปิดไว้ให้นะเป็นโลโก้เขาเลยนะ รุ่นนี้ก็มีนี่นะฮะ นะมีหูลาก เพิ่มมาให้นะครับผมตัวนี้ของ Hamer นะฮะ แล้วก็หูลากเดิมก็ใช้ได้ปกตินะครับผมกล่องอัลตราโซนิกอยู่ตรงนี้นะนี่ ก็จะไม่ได้บดบังอะไรนะถ้ารุ่นไหนไม่มีเราก็เลื่อนไอ้ตัวนี้มาติดตรงนี้ก็ได้นะครับผม แล้วก็ด้านในก็จะมีถาด winch นะนี่ถาด winch เราก็สามารถที่จะติดตั้ง winch ได้นะครับผมกี่หมื่นปอนด์ก็ว่ากันไปนะครับผม นี่ไฟหน้า Matrix LED นะครับผมได้มาจากโรงงานตัวนี้ถือว่ามีความฉลาดเฉลียวนะครับ มาดูด้านข้างกันบ้าง ด้านข้างรุ่นนี้ คันนี้ก็ใส่เป็น คิ้วล้อ6นิ้วนะ แบบฟันเฟืองนะก็ดู เข้าตาดีนะครับผมแล้วก็คันนี้ไม่ได้เจาะ body นะฮะก็ใส่ไปเลยนะครับผม นี่สัญลักษณ์ความแรง bi-turbo นะฮะก็มีจะบอกตรงนี้เลยนะครับผม เห็นไหมมาดูล้อกันบ้างล้อตัวนี้เป็นล้อโอซิสนะครับผมเป็นล้อดาวนะดาว ขอบ 20 offset -44 ยางเนี่ยก็ไม่ได้ใส่โตมากก็เป็นไซส์ 275 55 20 นะผมก็ดูสมส่วนแล้วก็เป็นยางเทพนะตัวนี้เป็นยางโตโย Open Country นะผมคันนี้ก็ ถามว่าแบบนี้ ต้องยก2ไหมไม่ต้องนะ ไม่ยกก็ได้แต่ว่าคันนี้ก็ขอยกนิดนึงนะเพื่อความหล่อเหลาเอาการก็เปลี่ยนปีกนกเป็นของออปชั่นนะครับผมโช้คอัพเนี่ยใช้ของเดิมได้นะครับผมเพราะว่าตัวนี้เป็น โช้คอัพแบบ monotube ให้เรียบร้อยนะครับผม ตัว Stormtrak เนี่ยได้ดิสเบรกนะ4ล้อเลยนะนี่สามารถจัดทรงแนวสุลต่านใส่เบรก ปั๊ม Brembo Cayenne อะไรได้นะตัวนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะครับผม นี่ด้านหลังก็ยกขึ้นไป2นิ้วนะครับผมตัวโช้คอัพเดิมตัวโช้คอัพเดิมๆเนี่ยของตัว Next Gen ในโฉมเนี่ยเขาจะวางนอกแชสซีนะครับผมวางนอกแชสซีทำให้ฐานล้อมันกว้างขึ้นนะเวลาเราแบบยืนนะ มันก็จะไม่ล้มใช่ไหมหรือว่าเวลาเราไปเข้าโค้งเนี่ยมันก็จะ มั่นคงมากขึ้นนะนี่ดู ตัวด้านไฟท้ายจะมีเซ็นเซอร์นะมันจะมองเห็นตรงนี้นะครับผมเป็น blind spot นะครับผมแล้วตรงนี้ก็จะเป็นกล้องนะฮะกล้อง360นะมีไฟ welcome light นี่เห็นไหม welcome ยินดีต้อนรับนะนี่มันก็จะบอกมันก็จะแบบว่าเวลามืดๆมันก็จะส่องทางนะครับผม ส่องเท้านะครับผมเพื่อความปลอดภัยนะ บันได Hamer ถูกติดตั้งนะครับอันเดิมไม่ใส่นะครับผมเอาออกเลย นี่ฮะ การเก็บงานนะครับผมของการทำสีนะนี่ นะ ก็จะพ่นทั้งหมดเลยคือ มันต้องถอดประตูฮะนี่ต้องถอดประตูหมดเลยนะครับผมเผื่อถอดกระบะด้วยนะ คันนี้ภายในก็เป็นโทนดำแดงนะครับผมเบาะเขาเนี่ยจะสลัก ยี่ห้อเลยว่า Stormtrak นะครับผมนี่ก็ เนี่ย แอร์แบ็ก7ใบนะครับผม หน้าจอตรงกลางเนี่ย12 นิ้วนะครับผมนี่มาตรวัด12 นิ้วนะครับผม จอกลาง12 นิ้วนะครับผมจอตรงนู้นนะครับ12 นิ้วเหมือนกันนะหัวเกียร์แบบ e-shifter สามารถถอยจอดได้นะครับผมมี TMS นะครับผมก็ เป็นแบบ Shift on the fly สามารถหมุนโหมดขับขี่ได้ถึง6โหมดนะครับผม อ่ะเดี๋ยวมาดูต่อกัน เดี๋ยวตัด ท่านไปก่อน เฮ้ยคันนี้มันเกะกะไหมนะ ต่อด้านนี้ หน้าเหมือนเกาหลี มาต่อครับที่ด้านข้างนะเมื่อกี้ก็การจราจรแบบคับข้างมากที่นี่คือแบบ มี รถแต่งรถอะไรมาขับ ไปทั่วเลยวันนี้เราอยู่นอกโรงรีวิวนะอ่ะ มาต่อกันคันนี้ก็เนี่ยฮะใส่ซุ้มล้อแบบนี้ก็มันก็จะเข้าทรงเห็นไหมไม่มีหมุดไม่มีหมุดนะครับผมไม่มีหมุดหลอกก็ใส่เป็นแบบ6 นิ้วนะ คันนี้ติดฟิล์มแบบโคตรมืดนะเป็นฟิล์ม เซรามิกของโชว์รูมเราเองนะนี่คันนี้ประมาณ80ได้ดู โคตรดำนะแต่ว่าข้างในเนี่ยไม่ได้แบบว่าไม่ได้มืดนะสามารถเลือก ความเข้มได้ไม่ว่าจะเป็น80 60เป็นเลขคู่เลือกได้หมดนะ40 60 80แนะนำถ้าจะให้แนะนำให้ผมแนะนำก็40 60พอหรือว่า60รอบคันนะก็ จะแบบว่าสบายๆนะถ้ามีปัญหาเรื่องสายตาผมก็40ไปเลยนะบานหน้านะครับผม แล้วก็บานข้างก็80ก็ได้หรือ60ก็ได้แล้วแต่นะ ก็เวลาเราถอยจอดแล้วก็เลื่อนกระจกลงถูกไหม เราก็ไม่จำเป็นต้องแบบว่าปิดกระจกนะถอยจอด <coughs> ด้านบนติด เขาเรียกอะไร solar roof นะเป็น solar roof rack นะครับผมเป็นของ Hamer นะฮะตัวนี้ปกติราวหลังคามันเนี่ยมันจะใหญ่นะแล้วก็สามารถที่จะมีแบบ มีคานแบบเนี้ย ที่มันอยู่ในเนี้ยอยู่แล้วนะเนี่ย ตัวเนี้ยมันจะมีคานแบบเนี้ยที่เป็นขวางอะสามารถปรับได้เลยนะแต่ว่าคันนี้เลือกที่เป็นแบบถาดบรรทุกสัมภาระนะครับผมก็ เอาไว้ใส่ทุเรียนนั่นเองนะนี่เห็นไหมโลโก้นะ ผมไม่รู้ว่าใส่เงินหรือใส่ทุเรียนไม่รู้นะ <laughs> หรือว่าเอาไปแบบว่าไป ปีนสอยทุเรียนก็ได้นะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นชื่อ สำนักนะครับสำนักทุเรียน คุณเอทุเรียนนะครับผม plantation นะก็เป็นเหมือนกับว่า plantation ผมความหมายก็น่าจะประมาณลงวะประมาณลงนะลงทุเรียนของคุณเอนะก็น่าจะอยู่ประมาณแถวแถวระยอง กับชุมพรนี่แหละน่าจะมีอยู่2ที่ประมาณนี้ แต่ดูจากรูปนี่ออกแบบมาเป็นแบบคล้ายๆมังกรนะมังกรนะตาแดงด้วยนะ นี่แล้วก็มีคำว่า Ranger นะครับผม ส่วนลายสติ๊กเกอร์เนี่ยก็สามารถที่จะแบบ custom ได้ตาม ห้างร้านนะครับผมหรือชื่อบุคคลชื่อลูกหลานนะครับผมได้หมดเลยนะ ด้านท้ายก็เรียบๆนะ เรียบๆคุมโทนก็เป็นกราฟิกตรงๆนะครับสวยงามนะเพื่อ โชว์รถให้มันดูโดดเด่นมาดูตรงนี้ คันนี้ ต้องถอดกระบะนะครับผมเห็นไหมด้านในเนี่ยคือแบบเหลืองไม่หมดเลยนะผมเหลืองอร่ามเลยนะ นึกถึงว่าเป็น Bumblebee เนี่ยขับไปก็อาจจะแปลงร่างได้นะผมสำหรับคันนี้นะ ด้านหลัง คันนี้ก็ใส่พรม 6D 7D 8D ใส่เรียบร้อยแล้วนะนี่ อันนี้จะ 8D ป่ะเพราะว่ามันมีด้านข้างด้วยปกติถ้า 6D จะไม่มีตรงนี้มั้งรู้สึกนะ เบาะหนังนะครับผม เบาะเป็นหนังแล้วก็มีเป็นหนังกลับนะตัวนี้ไม่ใช่เป็น Alcantara นะครับผมเห็นไหมนี่ก็มีแอร์แบ็กทุ่มๆ7ใบนะสำหรับคันนี้นะครับผมมีถอยจอดได้ Adaptive Cruise Control วิ่งตามคันหน้านะครับผม ก็มี2เกรดนะสำหรับรุ่นเนี้ยจะมีขับ2และขับ4เครื่องยนต์เหมือนกัน bi-turbo เหมือนกันนะความแรงเหมือนกันแต่ว่าต่างกันที่ขับ4กับขับ2นะพี่ๆก็เลือกเอากันว่า จะเอาแบบไหนนะครับผม roll bar ของเดิมเป็นแบบสไลด์นะถ้าจำแบบว่าถ้าจำได้มันจะสไลด์ได้นะแต่ว่า อันนี้มันก็ไม่เข้าตาไงไม่คุมโทนนะคุมโทนเป็น เหล็ก Hamer นะครับผมนะครับนี่จะมีไฟแบบ ตรงโลโก้แดงๆนิดหน่อยนะครับผม ตัวนี้เป็นรุ่น Night Fury ขายดีมากเป็นทรงยาวนะครับผมสามารถใช้ประโยชน์ได้จริงนะครับแล้วก็สามารถรัดแบบเอาของมัดได้นะนี่ คันนี้ก็ไปวิ่งที่ไหนก็ไปฝากติดตามกันนะครับผมนี่ ด้านท้ายเห็นไหมเก็บสีนะครับผม ไปดูแอบดูกัน เห็นไหมมันต้องรื้อเห็นไหม ไลนง liner รื้อออกมาเลยเห็นไหมครับ ก็คือทำสีทั้งหมดเลยถ้า wrap สติ๊กเกอร์จะเก็บงานแค่แถวๆนี้นะนี่ ความแพงอ่ะมันก็ต่างกันนะครับผมสติ๊กเกอร์ก็ wrap แค่ประมาณนี้อายุใช้งานประมาณ3 ปีนะครับผม3 ปี พี่ๆต้องลอกออกนะเพราะว่าถ้าไม่ลอกออก กาวนะครับผมกาวแบบมันจะทิ้งกาวไว้นะ ส่วนทำสีเนี่ยก็ ใช้ได้ยาวๆนะครับผมอยู่ที่การรักษาผิวสี นะครับผิวสีก็มีวิธีหลายแบบจะเสียตังค์เพิ่มก็ได้ไป wrap สีใสอีกอ่ะ อีกแสนนึงก็ได้นะครับผมทำสีอีกทำสีก็เกือบแสนแล้วนะ ไป wrap อีกแสนนึงก็ได้ก็ไม่มีใครว่านะผม ถ้าแบบว่าลูกค้าต้องการนะฮะนี่ ด้านท้ายนะครับผมมีฝาปิดFORD นะครับผม ด้านในเนี่ยก็คือต้องทำสีก่อนนะครับผมแล้วก็ถึงจะแปะเข้าไปนะครับผมก็ process แรกของการทำรถคันนี้ก็คือต้องเอาไปส่งทำสีก่อนที่จะมาติดอย่างอื่นนะครับผมทุกอย่างเนี่ยก็คือทำสีก่อนเรียบร้อยเสร็จ ก็จะมาทำแบบนี้นะฮะ ด้านท้ายก็เป็นชุด Hamer นะฮะนี่ชุด Hamer มาอีกแล้วนะ MX 204ขายโคตรดีขายทะลุ ทวีปนะไปถึงออสเตรเลียนะผมนี่มีไฟถอยนะที่ มันเพิ่มเติมเข้ามาปกติของเราจะมีแค่นี้ใช่ไหมแค่นี้ก็อาจจะไม่เพียงพอแบบ ไม่เพียงพอในการแบบส่องสว่างไปด้านหลังนะ เพราะว่าบางทีเราติดฟิล์มโคตรมืดใช่ไหมแล้วก็ไม่ได้เปิดกระจกลงก็อันนี้ก็ช่วย เป็นลำแสงนะมี2เส้นนะครับผม เซ็นเซอร์12จุดนะเรียบร้อยนะรุ่น Stormtrak นะเขาจะมีเหยียบแบบนี้ให้นะถ้าเป็น Raptor จะไม่มีนะครับผมสามารถเหยียบขึ้นได้ แต่มันคงขึ้นลำบากนะเอ้ยเขาขึ้นฝั่งนี้ใช่ปะ มันเป็นที่เหยียบแบบหาของอะผมว่านะไว้หาของ แต่ว่ามันมี roll bar มันก็คงขึ้นลำบากแล้วนะ อ่ะมีอะไรอีกสำหรับคันนี้นะตัวนี้มีเซ็นเซอร์นะครับผมที่อยู่ด้านหลังเนี่ยก็เป็นเตือน blind spot อยู่ฝั่งนู้นนะครับผมแล้วก็ มันจะเบรกนะไม่ใช่เตือนอย่างเดียวนะตัวเนี้ยเวลาเราถอยหลังออกมาจากซองอะไปห้างแมคโครโลตัสหรือว่า เซ็นทรัลเวสเกตอะไรก็ว่าไปนะ เราถอยหลังออกมาเนี่ยฟุบมีคนมาตัดหน้าฟุบรถมันเบรกให้เองเลยนะตัวนี้นะครับผม มีระบบเบรกทั้งหน้าทั้งด้านหลังและก็ด้านหน้านะครับผม ไฟถอยตัวนี้ก็ มี เอาลงต่ำเพราะว่า เราชอบไปติดไปแต่งไงฟอร์ดก็เลยเอามาไว้ตรงนี้นะผมปกติมันอยู่ข้างบนนั่นแหละ แต่ว่าเวลาเราใส่ roll bar มันจะบังนะครับผมก็เลย ย้ายมาตรงนี้นะมา ก็ประมาณนี้สำหรับคันนี้สำหรับพี่ๆที่สนใจรถยนต์นะฟอร์ดก็ ทักหาผมได้นะผมประจำอยู่ที่ฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์นะมีบริการ จัดไฟแนนซ์ทั่วไทยนะครับไปส่งไกลได้ทั่ว ขอบประเทศนะ คือถ้าไปได้เราก็ไปนะผมใครที่สนใจรถยนต์แบบนี้ก็ทักหาผมได้ เป็นงาน custom นะครับผมหรือสามารถไปรื้อ ช่อง YouTube ผมเนี่ยมีเป็นร้อยๆคลิปนะอยู่ด้านล่างนะผมอยู่ด้านล่างหรือว่าอยู่ใน playlist หรือเรากดที่วิดีโอเนี่ยก็จะมีรถแบบให้ดูโคตรเยอะมันจะเป็น ตัวท็อปเอเวอเรสต์นะผมเอเวอเรสต์สุลต่านแนวดูไบแนวฮัมเมอร์นะครับผมหัวเดี่ยวหรือว่าอะไรต่างๆนานามีโคตรเยอะบอกเลยว่ามีโคตรเยอะ ก็น่าจะเพียงพอที่ให้ลูกค้าดูเป็น reference นะสำหรับการแต่งรถแบบนี้ ก็มันก็จะแบบว่า มันจะมีสไตล์แบบที่แตกต่างกันใช่ไหมก็ลูกค้าสามารถไปหา reference ที่อยู่ด้านล่างนะในที่วิดีโอนะ มา จับใส่เป็นรถของตัวเองได้นะครับผมก็วันนี้สมควรแก่เวลาต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะผมฝากติดตามด้วยครับสวัสดีครับ